หนูจะบอกว่าหมอน่ารักมาก แล้วก็แบบ ไม่เจ็บเลย มือเบามาก คือบางทีสามารถหลับได้เลยตอนที่ว่าเปลี่ยนยางใส่เหล็กอะไรอย่างนี้
โอ้ยเขินเลยโอเคขอบคุณนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธดาปฏิโชตินะคะ ชื่อน้ำหวานค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ เพราะว่า 2-3 ปีที่แล้วอะหนูเป็นคนที่ฟันไม่สวยเลยก็คือง่ายๆก็คือฟันเหยินค่ะ ก็เลยเลือกที่ว่าจะมาจัดฟันที่คลินิกค่ะ ก็ แรกๆที่จัดเลยก็มีความลำบากตามปกติของการจัดฟันค่ะ แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บเลยด้วยซ้ำค่ะ วันนี้หนูมาถอดเหล็กค่ะ ความรู้สึกหนูคือว่า ตอนแรกอะหนูนึกว่ามันจะนานกว่านี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าแบบพอมาจริงๆอ้าวแป๊บเดียวเสร็จไม่เจ็บด้วยค่ะ รู้สึกว่าพอใจมากค่ะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ใครอยากจะแบบว่ามีความมั่นใจในตัวเอง อยากมีรอยยิ้มสวยๆก็แนะนำมาที่คลินิกนี้ได้เลยค่ะ หนูจะบอกว่าหมอน่ารักมาก แล้วก็แบบ ไม่เจ็บเลย มือเบามาก คือบางทีสามารถหลับได้เลยตอนที่ว่าเปลี่ยนยางใส่เหล็กอะไรอย่างนี้
โอ้ยเขินเลยโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ